กันค่ะ คุณเนี่ย คุณ <laughs> เรียกเขาว่าคุณ เรียกเขาว่ามัน เดี๋ยวเขาจะว่าเรา <laughs> รับประทานคุณกันค่ะ จริงๆถ้าต้มต้มต้มขิงจะอร่อยนะคะ ไม่มีขิงค่ะ ต้มน้ำขิงจะอร่อยนะคะ มันเนี่ย ต้มน้ำขิงจะหอมหวาน แต่เผอิญขิงไม่มี ขนาดตอน ขนาดตอนเย็นความร้อนยังขึ้นเลยนะคะ นี่คือมันต่อเผือกนะคะ เรียกเขาว่าคุณต่อเผือก <laughs> เดี๋ยวหาว่าเราไม่สุภาพ คุณต่อเผือกค่ะ มันต่อเผือก เรียกเขาว่าคุณต่อเผือก <laughs> นี่ค่ะ ต้มน้ำขิงจะอร่อย คนสมัยก่อนกินมันเนาะจุดมันกิน จิ้มน้ำตาลสมัยเด็กๆ แม่แม่ให้ต้มจิ้มน้ำตาล แล้วก็ใส่มะพร้าวหน่อยหนึ่งมะพร้าวนี่ก็เอาเกลือ เอาเกลือโรยนิดเกลือนิดเดียวนะคะ เอาแบบปลาแรมปลาแรมอ่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็คลุกทานกับมันทานกับคุณเนี่ยค่ะ มันมันก็ไม่ <laughs> ไม่อยากเรียกเขาว่ามันเลยมันไม่สุภาพเรียกว่าคุณ รับประทานกับคุณ สวัสดีค่ะคุณเล็ก <laughs> รับประทานมันอยู่ รับประทานคุณอยู่ <laughs> ไม่อยากใช้คำว่ามัน <laughs> เดี๋ยวจะไม่สุภาพ รับประทานคุณก็อยู่ <laughs> ขอบคุณนะคะให้กำลังใจ <laughs> รับประทานด้วยกันนะคะ คุณค่ะ คุณ <laughs> ต่อเผือก คุณต่อเผือก <laughs> เราเป็นคนสุภาพ <laughs> ไม่เรียกมัน เรียกคุณ <laughs> อาการหนักเนาะ ดีหรือบ้าก็ไม่รู้ เพี้ยนเพี้ยนละ เพี้ยนกันทุกวันละ สวัสดีค่ะ รับประทานคุณด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ บอกข่าวว่าวันนี้ได้ ที่เคยที่เคยคุยกับคุณเล็กเนี่ย วันนี้ได้สี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ คาดว่าเดือนหน้าคงจะปิด <laughs> ปิดจ็อบได้นะคะ คาดว่านะคะ <laughs> เก็บเล็กเก็บน้อย <laughs> เพิ่งจะทำไม่กี่เดือน เพิ่งจะทำจริงๆเมื่อเดือนพฤษภานี่เอง <laughs> ขอบคุณคำแนะนำนะคะ มีปัญหาความร้อนตลอด ขนาดไลฟ์ตอนเย็นแล้วก็ยังมีนะคะ ขนาดเลื่อนมาเย็นแล้วนะ เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยังมี คืนนี้สงสัยต้องเลื่อน <laughs> เป็นตีสี่มั้ง <laughs> ตอนกลางวันก็เลื่อนมาเย็นมาก ขนาดเย็นขนาดนี้ยังมีปัญหาความร้อนเลยนะคะ <laughs> เออ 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 บรรยากาศนี่ หมาคุจริงๆ ขอบคุณนะคะ รับประทานคุณอยู่ค่ะ ค่ะ <laughs> ต้มน้ำขิงจะอร่อย เดี๋ยวเขาหวานในตัวนะคะ มันนี่เขาหวานในตัว น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานมานั่งทำใดฮะมานั่งจกอะไรอยู่ข้างล่างคะลูก น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแรงฝันหวาน จะมีชายใดไปแด่ต้องการ จะมีชายใดไปแด่ต้องการ มาบองน้องมันไม่ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนา ลงมาเงา เขามาน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอย จงเอ็นดูแท้เด้อเด้อ จงปานีน้องแน่จักหน่อย